สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้มากินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ มีพี่สาวพี่ชายนะครับ มารวมทานข้าวกันเนาะนะครับผมรอพี่สะใภ้กับหลานๆนะครับยังไม่มาเนาะ มาดูกับข้าวกันเลยนะครับผมนะ อันนี้เป็น ปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับผม แล้วก็เป็น ปลาทับทิมนึ่ง กับน้ำจิ้มสับรสนะครับผมนะแล้วก็มีข้าวต้มมัดเนาะครับผม ที่พี่ชายทานอยู่นี่ก็จะเป็นบะหมี่ หมูแดงลูกชิ้นนะครับผมนะ นี้เป็น ผลไม้อบแห้งนะครับผมนะ เป็นบ๊วยนะครับผมนะ สแน็คก็จะมีนะครับข้าวเกรียบ ขนมขาไก่นะครับผมนะ มีขนมปังกล่องเนาะนะครับผมนะ แล้วมีผลไม้ก็จะมีส้มโอนะครับ มะละกอนะครับผม มีน้ำหวานนะครับผมนะ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็คือแอปริคอตแห้งนะครับผมอบแห้งเนาะ โอเคครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมมาทานด้วยกันเนาะนะครับผมก็จะมีจับฉลากกันนิดหน่อยนะครับนี่ครับ ของรางวัลจับฉลากเนาะนะครับผมเนาะ ใครจะได้อันไหนก็รอลุ้นกันนะครับผมนะ ก็เป็นน้ำอัดลมนะครับผม ของรางวัลก็มีนะครับอุปกรณ์เครื่องครัวแก้วน้ำหมอนนะครับกระติกน้ำแล้วก็ถังขยะเนาะ แล้วก็มีครกนะครับเครื่องมือ ทำกับข้าวนะครับผมนะ อ๋อมีกล้วยน้ำว้าอีกนะครับผมนะ นี่นะครับกล้วยน้ำว้า มะละกอสุกแล้วส้มโอเนาะยังไม่ได้แกะนะครับเดี๋ยวก่อน ทานข้าวก่อนนะครับผมมาครับทุกท่านครับผมนะ อร่อยไหมพี่ๆอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะ พี่สาวพี่ชายนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมากันเนาะนะครับผมก็หัวค่ำนะครับ ก่อนเนี้ยเมนูง่ายๆเนาะนะครับผมที่ทำกินกันนะครับ มาครับทุกท่านครับผมนะมาทานด้วยกันครับผม อร่อยแน่นอนครับ
อร่อยอร่อย
ขอวางกล้องแล้วนะผมนะเดี๋ยวนะขอตั้งกล้องนิดนึง ขอไปเด้อนะครับผมเนาะ ครับทุกท่านครับผมนะ บะหมี่น้ำหมูสับลูกชิ้นนะครับผมอร่อยกันเลยเนาะ ต้องปรุงเครื่องเล็กน้อยนะครับ ครับทุกท่านครับผมนะ บะหมี่ น้ำ หมูสับลูกชิ้นนะครับผมอร่อยแน่นอนครับผมนะมาทานกันเลยนะครับผมนะ วันนี้มีปลานึ่งเนาะแล้วก็ปลาตะเพียน ต้มเค็มนะครับผมนะ นะครับทุกท่านครับผมครับ
พี่แกปลาดุกก่อน พี่มันเผ็ด
ชิมมาชิมด้วยกันนะครับผมนะปลาตะเพียนต้มเค็มครับผม อร่อยนะครับผมนะ ปลานึ่งเนาะนะผมนะครับน้ำจิ้ม สามรสนะครับ
น้ำจิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มอร่อยเลยนะครับผมอ่ะ
มันอร่อยไหม ปลาตะเพียน
เนื้อมันนุ่มอยู่
อืม มีไข่ด้วยปลาตะเพียนต้มเค็ม จากอยุธยาอร่อยมาก
ปลาต้มเค็มนี้สั่งมาจากฝากพี่ชายอีกคนหนึ่งซื้อนะครับพอดีแกไปวิ่งรถหินอ่อนเนาะนะครับผมนะเลยฝากพี่ก็ซื้อมาเนาะ อร่อยเลยนะครับผมนะ สวัสดีครับเชิญครับพี่นี่พี่สะใภ้นะครับผมนะ
ฮาเลลูยา ลองนิดนึง
ครับ คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับผมนะมารีวิวให้เพื่อนชมนะถ่าย รวมญาติพี่น้องครับกินเลี้ยง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม Merry Christmas and Happy New Year ครับผม